สนับสนุนโดย อุปกรณ์เครื่องครัว Prestige
Cooking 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 cooking
เย้ ช่วงที่ 3 ของวันดีๆกับเจี๊ยบอ้อมนะคะ
ค่ะ
อาริกาโตโกไซมัสเอ๊ะ
ありがとうございますลูกพูดได้ด้วยนะ
โดโมอาริกาโต
どうもありがとうございますคือเพิ่งไปต่างประเทศกลับมาช่วงสงกรานต์นะคะ ไปญี่ปุ่นก็โอ้ยติดใจรสชาติอาหารญี่ปุ่น
ค่ะ
ก็เลยนำกลับมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
หมูเทริยากินี่
ง่ายมากเลยเหรอ
ง่าย
เห็นตามร้านอาหารแบบ
ใส่ผักบล็อกฉ่อยด้วย
อย่างร้านมูกันไดนี่ทำแบบโอ้โห
แม่เรามีตัวช่วยพิเศษนะคะ
น่า นี่ เราใช้หม้อแบบนี้
หม้ออัดแรงดัน
หม้อแบบนี้เนี่ยดีมากสนุกมากเร็วมากสามารถที่จะเข้าไมโครเวฟได้ง่ายมากพอใส่แบบสมมติใส่หมูใส่ผักเข้าไปเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แค่10 นาทีที่อยู่ในไมโครเวฟเนี่ยสุกเลย
สุกเลยเสร็จเลยจบข่าว
แล้วหมักทุกอย่างเสร็จให้เรียบร้อยทำไมเก่งอย่างเงี้ย
และด้วยไอน้ำของมันทำให้เนื้อหรืออะไรที่ใส่เข้าไปอย่างเช่นเนื้อหมูที่จะทำวันนี้เนี่ยนะคะได้ลองทำแล้วเนื้อนิ่มมาก
นิ่มมาก
นิ่มจุดๆเปิดมา
อ่า
ก็ง่ายอีกแล้วไม่รู้จะง่าย
นี่ค่ะคือหม้อเขาจะเป็นแบบนี้เลย
ไปใส่น้ำ
นะเดี๋ยวใส่น้ำข้างในก่อนไปใส่น้ำร้อนข้างในก่อนนะคะเขาจะมีขีดให้เลยว่าให้ใส่ถึงไหน
ค่ะคุณเจี๊ยบใส่น้ำร้อนมาก่อนนะคะ ค่ะ หมูเทริยากิและผักบล็อกฉ่อย
ควันไหมคะเห็นควัน
ง่ายมากวัตถุดิบที่ใช้นะคะนั่นก็คือมีหมูนะคะอันนี้จะใช้ช่วงสันคอนะคะเพราะว่านุ่มแล้วก็จะมีค่อนข้างมีไขมันทำให้แบบว่านุ่มเหมือนคนที่กินคอหมูย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีงา
ค่ะ เพราะว่านุ่ม อ่าค่ะ ค่ะ
ซอสนี้ก็เป็นเหล้าญี่ปุ่นนั่นเอง
อืม ผักนี่ผักอะไรคะอ้อม
บล็อกฉ่อยค่ะแล้วก็มีเกลือนะคะบล็อกฉ่อยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ในอาหารจีนอาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำรับประทานกันเพราะว่ารสชาติของมันเนี่ยถ้าเกิดทานสดๆจะมีรสชาติเผ็ดๆนิดนึงค่ะเราก็จะใส่ผักลงไปในนี้ค่ะ
ค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมอาจจะงงว่า
อันนี้เราล้างสะอาดแล้ว
เราไม่ต้องหมักหรือทำอะไรกับผักนี้เลยเหรอเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ซอสไปในหมูแล้วพอใส่ซอสเข้าไปในหมูปุ๊บเนี่ยซอสเนี่ยจะไหลเข้าไปตามรูนี้ค่ะเนี่ยผักเขาจะอยู่ข้างล่างอย่างนี้ใช่ไหมคะ
น้ำในหมูก็จะลงไปอยู่อันนี้
น้ำในหมูก็จะลงไปในผักแล้วผักก็จะหอมหวานแล้วก็อร่อยด้วยใส่ผักเข้าไปเลย
ค่ะ นี่ โอเคเรียบร้อยหลังจากนั้นนะคะเราก็เอาหมูสันคอค่ะมาเดี๋ยวขออีกสักชิ้นหนึ่ง
ค่ะ
ง่ายมาก
หรือว่าถ้าใครทานเนื้อหรือเป็นปลาก็ได้นะ
ได้
ไม่จำเป็นต้องเป็นหมูอย่างเดียวนะคะ
นี่เราก็จะเอานี้มาจิ้มจิ้มนิดหนึ่งเพื่อให้มันเข้าเนื้อ นี่ค่ะนี่ป้าเข้าไป
โอเคเรียบร้อย
หลังจากนั้นนี่
ก็เอาหมูวาง
วางลงไปเลย
ค่ะนี่นะคะก็จะเห็นอยู่แล้วนะคะว่าเวลาเราวางหมูลงไปเนี่ยตะแกรงเนี่ยเขาจะมีรูเราเอาผักไว้ข้างใต้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำจากที่เราหมักเนี่ยก็จะลงไปในผักด้วย
ค่ะ ทีนี้ก็คือได้รสชาติกลมกล่อมจากทั้งสองอย่างรวมกัน
ใช่ โอ๊ยตายแล้ว
ง่ายแค่นี้เท่านั้น
ปึ๊บ
หลังจากนั้นเราก็ใส่ไมโครเวฟค่ะ
นี่ ถ้าเป็นปกตินะคะเราจะต้องอยู่ในไมโครเวฟหรือว่าต้องผัดค่อนข้างนานเหมือนกัน
ประมาณ 20 นาที
ใช่แต่นี่
แต่ใช้หม้ออัดแรงดันใบนี้นะคะเหลือเพียงแค่
10 นาท
10 นาทีเท่านั้นไปเลย
ี
ใส่เข้าไปเล
นี่ปึ๊บ
ย
แล้วก็หมุนนะคะ10 นาท
10 นาทีค่ะ10
ี
นาที จริงๆแล้วนะคะหม้อทั่วไปหรือว่าที่เวลาเราทำอาหารสำหรับการใช้ไมโครเวฟอย่างเงี้ยก็อาจจะประมาณ 20 นาทีแต่สำหรับหม้ออัดแรงดันใบนี้เนี่ยนะคะเพียงแค่
10 นาท
10 นาทีี
ต้องบอกว่าดีมากนะคะเหมาะกับแม่บ้านยุคใหม่นะประหยัดเวลามากด้วย
ใช่ค่ะ
รอนิดนึงนะคะ
โอ้
ว้าว
นี่เป็นไงล่ะ
นี่ โอ้โห
นี่ อ่ะเรียบร้อยผักอันนี้ก็จะนุ่มเลยนะคะแล้วก็น้ำจากหมูที่สุกอยู่ข้างบนนะคะก็จะลงไปที่ผักนี้ทำให้เราไม่จำเป็นจะต้องปรุงรสชาติผักนี้เลยค่ะ
ผักต้องหวานมากเลยรู้เลย
เนาะ
นี่
นี่หลังจากนั้นเราก็ราดรอบๆด้านให้มีแบบน้ำนิดนึง
ได้แล้วค่ะเมนูหมูอบเทริยากินะคะขอบคุณนะคะคุณหมอ
หมูอบ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณชุดเครื่องครัวเพสตีจค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะใครที่มีเมนูดีๆเด็ดๆนะคะอยากให้เราสองคนทำให้กับคุณผู้ชมคนอื่นได้รับรู้ได้ทานเหมือนคุณนะคะก็ส่งมาได้ที่แฟนเพจวันดีๆกับเจี๊ยบอ้อมค่ะ
ใช่แล้
สำหรับวันนี้นะเราสองคนต้องขอลาไป
ว
รับประทานหมูของเราก่อนนะคะ
พร้อมข้าวสวยร้อนๆข้าวญี่ปุ่นก็ได้เนาะอู้ยอ้ร่อยสวัสดีค่ะ
เย สวัสดีค่ะอาริกาโตโกไซมัส